สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะบอกวิธีการถอดไฟท้ายครับของ ดีแม็ก 1.9 ปี สิบเจ็ด ครับถอดไม่ยากมีน็อตอยู่สองตัว เผื่อรถใครไฟท้ายขาดครับ เราได้ถอดเปลี่ยนหลอดกันได้ ครับไปดูกันครับ นะครับ เดี๋ยวมาถอด ไฟท้ายกัน นี่ครับน็อตของมัน มีอยู่สองตัวข้างๆ ไม่แปลกครับที่มันขโมยกันง่ายเหลือเกิน ถอดน็อตแค่สองตัวมันก็หลุดเลยครับ เดี๋ยวขอวางกล้องก่อน มันต้องใช้สองมือจับนะครับ ใช้มือเดียวไม่ได้เดี๋ยวโคมร่วง ครับตอนนี้เอาน็อตออกหมดแล้วทั้งสองตัว ดึงออกด้านข้างนะครับ ดึงออกด้านข้าง ก็โยกโยกแล้วก็ ดันดันออกด้านข้าง ครับหลุดแล้วครับ มันถอดง่ายแบบนี้ครับ มันถึงได้หายบ่อย ขั้วมันก็จะมีประมาณนี้ครับ เนี่ย ขั้วใช้บิด บิดออกแล้วก็ดึงออกมา ผมถ่ายมือเดียวด้วยไม่ถนัด นี่ครับบิด บิดแบบนี้แล้วก็ดึงออก นะครับ หลุดออกมาแล้ว ของตัวผมนี่ไฟหรี่ เอ้ย ใช่ดิไฟหรี่ ไฟหรี่กับไฟเบรกมันเป็น แอล อี ดี มันเปลี่ยนไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันถอดได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนครับแป๊บ หนึ่งจุดเก้า ตัวผมจะเป็นแบบนี้ จะมี แอล อี ดี ที่เป็นไฟหรี่อยู่ด้านบน ส่วนยาวๆตรงนี้ แต่เป็นหลอดไฟหรี่ธรรมดา สามารถเปลี่ยนหลอดได้ครับ ไอ้พวกนี้เปลี่ยนไม่ได้ แอล อี ดี ถ้าขาดคือยกโคมเลย ส่วนตรงกลางนี่จะเป็นไฟเบรก ไฟเบรกก็เปลี่ยนไม่ได้ แอล อี ดี นี่ครับหลอดไฟหรี่ ที่เปลี่ยนได้ไอ้หลอดแถวยาวๆอ่ะ บิดออกครับ ตอนเข้าก็ ใส่เข้าไปตามรอยเดิมอ่ะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ ใส่ให้ตรงตัวล็อกแล้วก็บิดล็อก นะครับ บิดออก แล้วก็บิดล็อก เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนใส่ก็ เอาข้างๆเข้าก่อนนะครับ เนี่ยครับ เอาข้างๆเข้าก่อน แล้วก็ใส่น็อตสองตัว เป็นอันเสร็จครับ การถอดไฟ ท้าย